สิงห์บุรี เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมาก และที่นี่ ยังมีวีรกรรมการสู้รบที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านบางระจัน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองสิงห์บุรีมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ดังเช่นที่ทรงเล่าไว้ในพระราชหัตถเลขาว่าการทำมาค้าขายของราษฎรคึกคักมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
สวัสดีครับ ถึงแม้ว่าสิงห์บุรีจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ก็เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เสด็จประพาสเมืองสิงห์บุรีหลายครั้งด้วยกัน รวมทั้งการเสด็จประพาสต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะเป็นการเสด็จประพาสส่วนพระองค์ แต่ก็ทรงถือโอกาส ทอดพระเนตรกิจการบ้านเมืองไปในคราวเดียวกัน
เมืองสิงห์บุรีเป็นพื้นที่ราบลุ่มในภาคกลางมีแม่น้ำสามสายไหลผ่านคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและแม่น้ำลพบุรี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการปฏิรูปการปกครองหัวเมืองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล ทำให้เมืองสิงห์บุรีอยู่ในเขตปกครองมณฑลกรุงเก่า ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือจังหวัดอ่างทองนั้นมีเมืองเล็กเมืองน้อยอยู่สามเมืองคือเมืองสิงห์บุรีเมืองอินบุรีและเมืองพรหมบุรี จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยุบเมืองอินบุรีและเมืองพรหมบุรีเป็นเพียงอำเภอ โดยให้ขึ้นกับเมืองสิงห์บุรี แล้วตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านทิศตะวันตกณตำบลบางพุทราในปัจจุบัน
สิงห์บุรีเนี่ย เป็นผลพวงจากการปฏิรูปการปกครอง ส่วนภูมิภาค นะเป็นจังหวัดแรกๆเลยที่ตั้งเป็นจังหวัดขึ้นมาเปลี่ยนจากเมือง เมือง เมืองพรหมบุรีเมืองอินบุรี เมืองสิงห์บุรีที่มีเจ้าเมืองปกครอง นะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงยุบ นะเมืองพรหมเมืองอินขึ้นอยู่กับจังหวัดสิงห์ แล้วก็เจ้าเมืองก็ ค่อยๆคลายอำนาจไป นะ ทางเมืองหลวงก็สามารถเข้ามาดูแลประชาชนปรับ ระบบปกครองระบบเทศาภิบาล แบ่งเป็นมณฑลต่างๆเพราะฉะนั้นจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดแรกๆที่ ที่มีการจัดตั้งจังหวัด นะเปลี่ยนแปลงอำนาจ ของเจ้าเมืองลดอำนาจลงไป แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็เข้ามาดูแล
เส้นทางเสด็จประพาสต้นเมืองสิงห์บุรีเริ่มขึ้นในรุ่งเช้าวันที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากเมืองอ่างทอง ล่องมาตามลำน้ำเจ้าพระยาจนเข้าเขตเมืองสิงห์บุรี ขบวนเรือประพาสต้นได้จอดเทียบท่าที่หน้าวัดฉลอนหรือวัดพรหมเทพาวาส ที่มาของชื่อวัดฉลอน มีข้อสันนิษฐานที่หลากหลายแตกต่างกันไป แต่เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองสิงห์บุรีในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระองค์ทรงบันทึกชื่อวัดนี้ไว้ ในพระราชหัตถเลขาว่าวัดฉลอม
เวลาสองโมงเช้า ออกเรือจากพระพลาคลองกระทุง ล่องลงมาตามลำน้ำ เห็นวัดฉลอม ซึ่งพระธรรมไตรโลกสร้าง ดูงามดีอยู่ วัดนี้พระธรรมไตรโลกว่า เดิมชื่อว่าวัดพรหมเทพาวาส ราษฎรเรียกว่าวัดฉลอนตามตำบลบ้าง
ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เหล่านี้คือภาพถ่ายวัดฉลอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถ่ายไว้ในคราวเสด็จประพาสต้นครั้งที่สอง เมื่อเวลาล่วงเลยมากว่าร้อยปี มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจนเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่มาจนถึงวันนี้คือต้นโพต้นนี้ที่พระองค์ทรงเล่าไว้ในพระราชหัตถเลขา
สี่โมง ถึงวัดฉลอนพรหมเทพาวาสของท่านพิมล อ้น ขึ้นถ่ายรูป มีพี่น้องท่านพิมลมารับมาก ต้นโพกิ่งตอนวัดนิเวศใหญ่โตงามดีมาก แต่เอ็นไปข้างหนึ่ง เพราะหลบต้นมะม่วง
วันนี้ต้นโพใหญ่ได้แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมให้ความร่มเย็นแก่ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา และเดินทางเข้าเยี่ยมชมที่วัดนี้
ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทยก่อนรัชกาลที่สี่เนี่ย จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่สืบทอดมาจากประเทศศรีลังกาทางนั้น จน มาสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย ไออินเดียเป็นเมืองขึ้นกับอังกฤษแล้ว นะ ชาวอังกฤษก็ปกครองอินเดีย ชื่อมิสเตอร์ไวท์ลอสเนี่ย ท่านได้ นำ เมล็ดโพและใบโพเนี่ยจากพุทธคยาเนี่ย มา ถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านก็ทรงเพาะต้นโพขึ้นหลายต้น นะที่ไปปลูกตามวัดวาอารามต่างๆและมีเมล็ดต้นเมล็ดต้นโพเนี่ย บางส่วน ท่านก็ทรงให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้าซึ่งยังทรงทรงพระเยาว์เนี่ย เพาะขึ้นเป็นต้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ ท่านก็ได้ สร้างวัดนิเวศธรรมประวัติ แล้วก็นำต้นโพที่ท่านทรงเพาะขึ้นเมื่อครั้งทรงพระเยาว์เนี่ยมาปลูกที่วัดนิเวศธรรมประวัติ แล้วก็มีการขยายพันธุ์มาณที่นี้ เรายังไม่สามารถค้นคว้าพบว่าใครเป็นคนปลูกต้นโพต้นนี้ เราได้แต่เพียงทราบว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จมา และได้กล่าวถึงว่าเป็นต้นโพที่ขยายพันธุ์จากกิ่งตอนด้วยกิ่งตอนจากวัดนิเวศธรรมธรรมประวัติทั้งนั้น
วัดฉลอน เป็นวัดที่มีความสำคัญกับเมืองพรหมบุรี ในอดีตวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ข้าราชการเมืองพรหมบุรีใช้ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ร้อยสามปีผ่านไป ร่องรอยของการเสด็จประพาสต้นครั้งนั้นยังคงมีให้เห็นให้สัมผัสได้ภายในวัดแห่งนี้ และปัจจุบัน ทางวัดได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นเพื่อรวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองสิงห์บุรีเมืองพรหมบุรีรวมถึงเรื่องราวการเสด็จประพาสต้นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังและผู้ที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไป